สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะจะเกิดอะไรบ้างกับคุณนะคะ ในเดือนนี้จะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีเนี่ยนะคะ โอ้เยอะเลยนะคะพระศุกร์พระอังคารพระเกตุพระอาทิตย์พระพุธนะคะแล้วก็มีดวงดาวที่เดินโคจรผิดปกติเนี่ยถึง3ดวงนะคือ6 4 7พระศุกร์พระพุธแล้วก็พระเสาร์นะคะมาดูอันดับแรกก็คือเรื่องของงานก่อนเลยแล้วกันนะคะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรผิดปกติในเดือนนี้นะคะคือดาวการงานของคนธนูต้องบอกว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี64 64 65แล้วก็66เนี่ยดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานเนี่ยจะโคจรเดินผิดปกติเป็นระยะระยะการงานของเราอะค่ะมันก็เลยดูเหมือนแบบ เดี๋ยวจะดีเดี๋ยวมันก็จะดูแบบว่าสะดุดหยุดนิ่งอันนี้ผลมาจากการที่ดาวพระพุธนะคะโคจรผิดปกติซึ่งท่านก็จะเดินโคจรผิดปกติในช่วงจังหวะเวลาคล้ายๆกันนะคะอย่างของตอนเนี้ยนะคะก็คือกรกฎาใช่ไหมคะปลายกรกฎานะก็จะเป็นกรกฎาสิงหา ช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงที่เดินโคจรผิดปกติของทุกๆปีด้วยลองย้อนกลับไปดูนะปี64 65นะคะเรื่องของการงานเรามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรในช่วงเวลาเนี้ยนะปลายกรกฎาสิงหา กันยาตีไปเลยประมาณนี้นะเพราะว่าท่านผิดปกติคือวันที่23ใช่ไหมคะ23กรกฎาคมสิงหาจนถึงประมาณกลางกันยานะคะก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ก็เรียกว่าคล้ายๆกันนะคะกลับมาเกิดอีกรอบนะคะในช่วงเวลานี้ก็เลยมองว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคนธนูเนี่ยถ้าเกิดทำงานในเชิงของต่างประเทศนะหรือถิ่นคืองานที่ไม่ได้อยู่ในที่เดิมนะเช่นไปขายแบบ พื้นที่ใหม่หาลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เกี่ยวข้องกับคำว่ามรณะแปลว่าต่างแดนต่างชาตินะหรือแอเรียใหม่หรือไปแทนที่คนอื่นหรือเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ที่ไม่ได้แบบเห็นที่หน้าร้านอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ยังพอได้อยู่ นะแต่ถ้าเกิดว่าทำงานรูปแบบปกตินะก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวการงานกำลังเข้าสู่จุดมรณะ แล้วก็เข้าสู่จุดสุภะเป็นพินทุบาทแสดงว่าการงานเนี่ยนะคะจะอยู่ในเกณฑ์กำลังจะหยุดนิ่งนะคะซึ่งในช่วงต้นปักเนี่ยนะคะดาวพระพุธ จะเข้าสู่จุดมรณะงานเข้าสู่จุดมรณะก็แสดงว่างานมรณะก็คือเสื่อมลงนะคะมันน้อยลงนะคะมันที่มันเคยขายได้ก็จะขายได้น้อยลงในช่วงเวลานี้หรือขายได้เฉพาะแบบลูกค้าต่างจังหวัดนะลูกค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอวันที่23กรกฎาคมดาวพระพุธจะโคจร มาอยู่ในจุดสุภะอันนี้มันเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะแปลว่ามันจะมีเรื่องของความเครียดความคิดเราจะต้องคิดเยอะมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของเราแล้วจะคิดแบบเยอะกว่าปกติเพราะดาวพุธที่แบบว่าความคิดเนี่ย ได้ตำแหน่งแบบโห3ตำแหน่งเลยอุจจาวิราชราชาโชคมหาจักรแถมเป็นพินทุบาทอีกแสดงว่าคิดแล้วมันก็จะแบบ พูดออกมาหรือทำออกมายังไม่ได้มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการแบบ คำนวณน่ะคิดกันอะไรเงี้ย brainstorm ประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมองว่าในเดือนนี้เรื่องของการงานเป็นจุดหยุดนิ่ง เป็นจุดที่มันเหมือนจะต้องกลับมาทบทวนอะว่าเอ๊ะตกลงเราจะวางแผนทางการงานอย่างไรนะเราจะเดินหน้าไปแบบไหนเราจะมีเทคนิคอะไรบางอย่าง มากขึ้นหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกเครียดหรือคิดมากกับเจ้านายของคุณเช่นบางคนก็อาจจะถูก เปลี่ยนเจ้านายหรือเพิ่งเข้าทำงานใหม่ได้เจ้านายใหม่มันก็ยังแบบเหมือนงานมันยังไม่เข้าที่เข้าทางหรืออาจจะแบบว่าไปทำงานแทนที่ใครก็ยังรู้สึกว่ามันยังแบบทำอะไรยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ถนัดมือมันยังแบบอ๋อต้องเรียนรู้อ๋อมันยังจะต้องวางแผนมันยังจะต้อง observe เรื่องของคนอื่นนะหรือว่าทำในกิจการเดิมก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนองค์กรเราอาจจะต้องคิด แบบคิดใหม่ทำใหม่คิดน่ะมันแบบดาวพุธคือความคิดน่ะ สุภะก็คือความคิดมันก็เลยคิดอยู่ในหัวของคุณแบบมากๆแล้วกลายเป็นว่าดาวพุธดวงนี้นะคะท่านก็จะโคจรอยู่ในจุดพินทุบาทนี้แหละไปอีกอย่างน้อย2เดือน นะคะนะแล้วก็ถึงจะโคจรออกมาเข้าสู่จุดกัมมะเป็นเกษตราธิบดีนะก็เลยเป็นช่วงที่คนธนูนะเรื่องของการงานเลยต้องคิดเยอะนิดนึงหรืออาจจะแบบ มันยังไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่ทำให้เรารู้สึกเกิดความวิตกกังวลก็ได้หรือเกิดความเครียดนะหรืออาจจะไม่แฮปปี้นะกับนายของคุณก็ได้นะอย่างเนี้ยนะมันก็ยังเขาเรียกว่ายังอยู่เรื่อยไปนะอย่างน้อย2เดือนคุณลองย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะในปี64ในปี65ซิว่าในช่วงเวลานี้นะคะเราเกิดอะไรบ้างนะมันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันบ้างนะในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่เราเกิดความเครียดอะไรบางอย่างนะคะ นะคะแล้วก็ดาวพุธปกติถ้าเกิดโคจรแบบนี้คือเรียกว่าโคจรมนนะโคจรมนก็คือเขาจะเดินหน้าแล้วก็จะถอยหลังแล้วก็จะเดินหน้าอย่างเงี้ยอยู่ในคำว่าสุภะของคุณน่ะยาวไปวงโคจรของดาวพระพุธจริงๆคือ1เดือนน่ะ1ช่องราศีนะคะแต่กลายเป็นว่าคราวนี้นะคะก็คืออยู่นานเลยนะคะคือเดินผิดปกติเนี่ยนะคะ ปลายกรกฎาคมจนถึงประมาณเดือน สิงหากันยาถึงเดินปกติถ้าจำไม่ผิดนะกันยาจะเดินปกตินะแต่ก็ยังอยู่ในจุดพินทุบาทอยู่ก็แสดงว่ากว่าคุณจะแบบคิดออกจริงๆอะนะคะว่างานของคุณจะเอาไปในทิศทางไหน brainstorm เป็นแบบไหนหรือเลิกเครียดอะเรื่องงานของคุณอะ ตีไปเลยประมาณเดือนตุลาคมนู่นเลยอะนะคะ ทีเนี้ยดาวการงานอะกำลังเข้าสู่จุดอับในช่วงของเดือนนี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงแบบเอ้ยก่อนหน้านี้มันดีเพราะดาวการงานเดินเป็นเกษตรนะก่อนหน้านี้นะเดินเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งอุดมนราเกณฑ์ด้วยแสดงว่าอุ้ยมันเหมือนแบบมันดีเลยเรากำลังจะแบบงั้นเดี๋ยวฉันจะแบบโอ้โหจัดเต็มนะอันนี้จะไม่ใช่แล้วนะเดือนนี้จะเข้าสู่จุดมรณะแล้วจะเข้าสู่จุดพินทุบาทแล้วก็จะอยู่พินทุบาทยาวไปอีกนะคะก็มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานเกิดขึ้นอย่างที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดเพราะจะทำให้เรารู้สึกว่า พุธพินทุบาทมันจะคิดมันจะเครียดมากเลยอ่ะกับสิ่งที่แบบว่าเอ้ย มันไม่น่าเลยเนาะหรือแบบ รู้งี้อะไรเงี้ยมันจะมีอารมณ์ประมาณรู้งี้อะไรเงี้ยในช่วงเดือน2เดือนเนี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณทำงาน เป็นในระบบปกติเนาะระบบ ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดกับเจ้านายเช่นรู้สึกว่าแบบ ยอดขายตกอ่ะมันเงียบมากเลยช่วงเวลานี้ลูกค้ามันหายไปไหนหมด อะไรประมาณเนี้ยนะคะนะก็อาจจะต้องแบบถูกนายแบบเรียก brainstorm มานั่งคิดซิประชุมแล้วประชุมอีกจะเอาอะไรยังไงอ่ะวางแผน ออกมาซิต้องแบบนี้แบบนั้นทำให้เกิดความเครียดได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เจ้าของกิจการ อันนี้เขามองว่าเครียดกว่านะเพราะว่าทุกอย่างมันยังอยู่เหมือนแบบในช่วงแบบ การ brainstorm หรือในช่วงหยุดนิ่งในช่วงที่ทำให้รู้สึกว่าไอ้ที่เราทำไปมันเหมือนไม่ค่อยแบบ ได้ผลสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะก็แนะนำว่านะคะลองในกลุ่มของหนึ่งนะคะมรณะคือเรื่องของต่างจังหวัดต่างประเทศออนไลน์นะในช่วงต้นปักเนี่ยดาวตกมรณะนะถ้าทำในด้านนี้ก็ยังพอไปได้นะแต่ในช่วงปลายปักในวันที่23กรกฎาคมเนี่ยนะคะดาวการงานเนี่ยนะก็เข้าสู่จุดพินทุบาทนะคะก็อาจจะมี เป็นช่วงที่เราอาจจะลองดูซิว่าเราจะ brainstorm นะทำงานแบบวางแผนอะวางแผนเพื่อในช่วงแบบไตรมาสสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบลุยไปยังไงดีนะเราจะคิดผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ดีเราจะแบบว่า เข้าไปช่องทางไหนได้บ้างเราจะวางแผนแบบไหน เรื่องของสินค้าตัวล้อนสินค้าตัวใหม่ เราจะทำไงให้สินค้าตัวเก่า active อะไรเงี้ย เน้นว่าเป็นช่วงของการ brainstorm ก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดได้มีการลงทุนหรือขยับอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินน่ะนะคะมันอาจจะแบบเกิดความเครียดไงคือมันพินทุบาทอ่ะมันก็จะต้องแบบมีเรื่องให้เราแบบคิดหรือมีปัญหางั้นเราก็สู้แบบในช่วงเวลานี้เราก็มานั่งคิดกันดีกว่านะเพราะว่าดาวในช่องคำว่าสุภาพแปลว่าความคิดอยู่แล้วมีตั้ง4ดวงเนี่ยเดือนเนี้ยนะแสดงว่าเราต้องคิดให้มากนะแล้วมันก็จะแบบว่าออกมาเป็นโอ้โหแบบโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะจากความคิดหรือ brainstorm ของเรานั่นเองนะแล้วก็รอดวงดาวแบบเดินจังหวะดีๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเราก็จะค่อยเขาเรียกว่าลงแรงเต็มที่นะตอนนี้เราก็อาจจะลงในเรื่องของไอเดียความคิดนะอย่างคำว่าลงแรงอย่างดาวอังคารแปลว่าการขยับใช่ไหมคะขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในช่องสุภาพแปลว่าความคิดขยับอยู่ในหัวคิดไว้ก่อนในหัวว่าเดี๋ยวเราจะวางแผนว่า จะไปเยี่ยมลูกค้าคนนั้นคนนี้นะช่วงไตรมาสที่3นะตอนนี้มันก็จะเป็นช่วงการ launch product อยู่นะเราก็อาจจะแบบว่าออกไอเดียดีไซน์วางแผนอะไรไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วนะคะจึงจะเหมาะสมนะมองว่าแบบนี้นะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำตัวคุณนะคะตอนนี้โคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูบางทีเราอยากจะทำอะไรเต็มที่มันจะรู้สึกมันแบบมันถูกเหมือนหักครึ่งอ่ะมันแบบ มันไปได้ไม่สุดมันเหมือนมันมีอุปสรรคอุปสรรคก็อาจจะมาจากตัวลูกน้องของเราที่อาจจะไม่ รู้นะดีในเรื่องของงานนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงแบบลูกน้องเข้าลูกน้องออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะยังแบบทำให้เดินหน้าไม่เต็มที่หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะทำคุณก็อาจจะไม่คล่องนะคะยังอยู่ในช่วงการศึกษาการเรียนรู้ หรือคุณก็ไปทำงานอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณก็ยังแบบอาจจะไม่ชินน่ะนะมาแทนที่เขามันก็ยังต้อง ค่อยๆไปยังไม่สามารถลงมือทำได้เต็มที่เลยมองว่าเป็นช่วง brainstorm นะเป็นช่วงหยุดคิดนะสรตะนะคะในเรื่องงานละกันนะคะประมาณนี้ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวพระเสาร์นะคะซึ่งท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะแช่อยู่ตรงนั้นนานนะคะซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยไปอยู่คำว่าศาสตร์ชาแน่นอนว่าในช่วง2ปีครึ่งนี้ คุณธนูอยากได้เงินคุณจะต้องมีสังคมคุณต้องออกไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะสังคมที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ก็ได้นะคะเสาร์ก็คือเรื่องของอะไรคนที่ทำงานโรงงานคนที่ทำงานอสังหาริมทรัพย์คนที่ทำเกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะคะคนที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคนกลุ่มนี้นะหรือว่าเงินแล้วก็อยู่กับสังคมที่เราเข้าไปอยู่นั่นแหละอยู่กับญาติพี่น้องอันนี้ถ้าเกิดแปลคำว่าศาสตร์ชะนะแต่ถ้าเกิดว่าพูดแล้วนะในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะคะโคจร เขาเรียกว่านะเจอโคจรผิดปกติตอนนี้ผิดปกติอยู่นะท่านเดินถอยหลังนะคะ เมื่อปลายเดือนที่แล้วแล้วก็จะถอยหลังอย่างเงี้ยนะยาวไปอีก 3-4 เดือนนะก็แสดงว่าเรื่องของการเงินเราเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะคะแล้วก็จะยังเป็นในลักษณะเนี้ยก็จะสอดคล้องนะคะกับเรื่องของการงานที่เดินผิดปกติด้วยนะกลายเป็นว่า ไองานที่เราทำปัจจุบันเนี้ยนะคะมันอาจจะแบบกะเกณฑ์ลำบากเช่นคนเลื่อนนะคะหรือยอดไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดคิดนะแต่กลายเป็นว่าไอยอดเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอสัญญาเดิมๆสัญญาอันเก่าอ่ะบังเอิญว่าดาวพุธกับดาวเสาร์ท่านเดินผิดปกติเหมือนกันแต่ดันเป็นคู่สมพลนะดาวการงานกับดาวการเงินน่ะโคจรเล็งกันนะเป็นดาวคู่สมพลแต่เดินผิดปกติทั้งคู่แสดงว่าในช่วงเวลานี้นะเงินเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้งานก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะแต่กลายเป็นว่าไอ้ที่ไม่แน่ไม่นอนอ่ะเช่นแบบ ลูกค้าคนนั้นไม่คิดว่าโหเขาจะซื้อเลยอยู่ดีๆก็มาแบบว่าเซ็นเลยจ้าในเดือนนี้นะหรือว่าโปรเจกต์นั้นน่ะฉันคิดว่ามันจะล้มเลิกไปอยู่ดีๆนายก็มาให้ฉันทำอ่ะแล้วมันก็ทำได้ดีด้วย ไอ้ที่คิดว่าไม่ได้จะได้ที่คิดว่าได้จะไม่ได้นะคะก็เอาเป็นว่า ไอ้ที่คิดว่าไม่ได้อาจจะได้มันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะไงนะก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินเนี่ยดาวการเงินยังเดินถอยหลังอยู่นะคะแล้วก็เจอดาวอังคารดาวศุกร์อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์นะดาวการเงินก็แสดงว่าการเงินนะบางทีมันก็อาจจะต้องใช้จ่ายออกไปแน่นอนในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีแบบออกไปนะคะยังพอมีได้บ้างนะจากเรื่องของการงานนะหรือมาจากเรื่องของคู่ครองเช่นขอแฟนนะเธอช่วยฉันหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบว่ามัน เธอจ่ายแล้วกันนะไปกินไหนเธอก็จ่ายแล้วกันนะอะไรประมาณนี้ยังพอได้อยู่บ้างนะคะแต่ก็มองว่า เสียมากกว่าได้แล้วกันนะคะเสียเนี่ยตีไปสัก 70% แล้วกันนะคะได้สัก 30% ก็จึงจะต้อง ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะของคนธนูดาวการเงินเดินถอยหลังยาวนะเดินถอยหลังยาวเลยนะประมาณ 3-4 เดือนทีนี้ถ้าเรามีเงินอะไรอะนะคะที่อาจจะเป็นที่ดินเก่าบ้านเก่าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือที่มรดกหรืออะไรก็ตามอะนะ ที่มันเคยแบบว่า ขายไว้นานแล้วอะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะลงโพสต์ไว้นานแล้วอะไม่ได้สักทีอะช่วงเวลานี้มองว่านะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสได้ นะเพราะดาวเสาร์คือเรื่องของการเป็นคือเรื่องของดาวที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์ นะคะเขาเดินถอยหลังแสดงว่าถอยหลังไปอยู่ในจุดการเงินนะไอ้เงินที่แบบว่าค้างคามีโอกาสได้นะแล้วถ้าได้ก็จะเป็นเงินก้อนเลยนะคะถ้าเกิดใครนะคะพอที่จะมี ที่ที่เราจะกำลังจะขายแล้วขายไม่ได้เลยอสังหาริมทรัพย์อพาร์ตเมนต์บ้านเบิร์นอะไรของคุณเนี่ยนะทรัพย์สมบัติอะไรมรดกของคุณเนี่ยนะคะที่แบบว่าปล่อยทิ้งร้างวางไว้แบบคิดว่าไม่ได้เลยนะลองในช่วงเวลาเนี้ยที่คุณอาจจะแบบงานเบาๆจางๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงหรือออกจากงานหรืออยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนนายเราก็เลยแบบยังหลั่นล้าอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็ลองกลับไปดูนะคะอาจจะไปแบบโพสต์บูสต์โพสต์มากขึ้นนะไปจ้างเซลล์ให้เขามาช่วยขายก็จะเป็นแนวโน้มนะคุณมีเกณฑ์ได้นะถ้าเกิดว่าเป็นเงินในลักษณะนี้นะคะก็มีเกณฑ์ได้อยู่นะคะในช่วงเดือน2เดือนนี้ด้วยนะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยนะดาวพระพุธเนี่ยคือการงานกับความรักเป็นดาวดวงเดียวกันดาวพุธนะซึ่งเมื่อกี้ก็สาธยายไปแล้วนะคะว่าเรื่องของการงานมันก็ยังอยู่ในช่วงของจุดแบบแน่นิ่ง อยู่เป็นช่วงที่แบบอยู่ในช่วงของการคิดคำนวณใช่ไหมคะก็ขอพูดเป็นในเชิงว่าความรักก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบว่ามีรักอยู่ในช่วงเวลานี้นะก็มองว่าดาวของคู่รักเนี่ยนะโคจร อยู่ในจุดมรณะอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การห่างกันนะเขาอาจจะไม่อยู่หมายถึงว่าไม่อยู่คือเลิกไม่อยู่คือทะเลาะหรือไม่อยู่คือเดินทางต่างคนอาจจะต่างจะยุ่งหรือไม่ค่อยได้มาเจอกันนะหรือว่าเขาเดินทางไปมรณะเขามรณะไปจากเรานะก็คือหายนะหายไปด้วยหรือป่วยนะคะหรือว่าเขาก็อาจจะไปแบบว่าช่วงนี้ไม่อยู่เลยนะคะเพราะว่าอาจจะเดินทางไปทำบุญท่องเที่ยวเดินทางไกลหรือว่าอาจจะมีเรื่องของคนภายในบ้านที่เขาอาจจะต้องเข้าไป แบบปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ยอาจจะพาคนในบ้านคุณพ่อคุณแม่เดินทางก็ได้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ในช่วงเวลานี้อาจจะมีเรื่องของปัญหา อะไรต่างๆมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ก็เลยจะต้องเข้าไปดูแลหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าไปดู ใครภายในบ้านลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องเหมือนกับว่า เขากับเราในช่วงเวลานี้นะคะค่อนข้าง อยู่ห่างไกลกัน นะอยู่ห่างไกลกันเพราะเขาอาจจะมีกิจธุระอะไรของเขามากมายนะอันนี้คือถ้ามองในเชิง positive ถ้ามองในเชิง negative ก็อาจจะเป็นไปได้บางคู่ก็จะเป็นช่วงที่นะคะเขาอยู่ในความคิดเราแหละนะคะอยู่แค่ในความคิดตัวไม่ค่อยได้เจออาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันนะคะหรือว่ามีเรื่องของความแบบว่าไม่เข้าใจกันเพราะว่าดาวคู่ครองอ่ะเดินผิดปกติเดินเสียนะพูดแปลว่าปากด้วยการสื่อสารการคำพูดของเรากับเขาในช่วงเวลานี้มันอาจจะพูดแล้วไม่เข้าหูหรือพูดแล้วอาจจะทำให้เสียความรู้สึกก็เลยต้องอยู่ห่างๆกันนะคะหรืออะไรบางอย่างนะคะ เขาก็เลยจะอยู่แต่ในความคิดของเรานะคะก็มองว่าเรื่องของความรักก็ยังไม่โดดเด่นสัมพันธ์กับเรื่องของการงานนะคะก็คร่าวๆจริงๆทั้ง3เรื่องงานเงินความรักจริงๆมองว่า ยังไม่ค่อยเป็นจุดที่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่คุณธนูเดี๋ยวเดือนหน้ามาฟังคำทำนายเพราะว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณจะเดินถอยหลังด้วยนะคะในเดือนหน้าและเดือนต่อไปก็จะเป็นดาวมฤตยูคือ ในช่วงเวลานี้จริงๆไม่เฉพาะแต่คนธนูแหละจริงๆแบบเกือบทุกราศีเลยมีปัญหาหมดนะเพราะว่าดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะเขาจะเดินโคจรผิดปกติ แบบ เยอะอะเยอะมากครึ่งกระดานอะคือไม่ค่อยเกิดแบบนี้นะคะแต่ว่าในช่วงแบบปีนี้ดวงดาวเดินโคจรเสียหายเยอะแล้วดันเป็นดาวดวงใหญ่ดาวดวงใหญ่แปลว่าอะไรดาวพฤหัสอย่างตัวคุณเนี่ยนะเป็นดาวดวงใหญ่ดาวเสาร์ตอนนี้ก็เดินผิดปกตินะดาวมฤตยูก็กำลังจะเดินผิดปกติอีกประมาณ2เดือนข้างหน้านะคะดาวดวงเล็กเดือนนี้ก็สัมพันธ์กับตัวคุณในเรื่องของงานอย่างเงี้ยในเรื่องของคู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะในชีวิตของเราอะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องคู่เรื่องตัวเรามันก็เป็นเรื่องหลักของชีวิตมนุษย์น่ะแล้วในเดือนนี้พอดาวเดินผิดปกติบางทีเราจะคาดเกณฑ์อะไรอ่ะมันเป็นไปได้ยากค่ะมันเหมือนแบบ คำว่าดาวผิดปกติจะพูดว่ายังไงดีเหมือนแบบ สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าข้างหน้ามีรถบรรทุกใช่ไหมคะเราก็จะรู้แล้วว่ามันมีเขาเรียกว่าเวลาเราขับรถเราต้องระวัง อย่างรถบรรทุกคือดาวเสาร์อย่างเงี้ยนะดาวเสาร์มาจากช่องการเงินของคุณอ่ะมันเดินผิดปกติก็แสดงว่าเอ้ยฉันรู้แล้วว่าเงินฉันมันเป็นรถบรรทุกนะแต่ตอนเนี้ยเบรกแตกคือเดินผิดปกติไงเบรกแตกอ่ะคุณจะรู้ไหมว่าเขาจะไปซ้ายหรือไปขวาหรือเขาจะไถลงมาโดนตัวคุณคือไม่รู้มันเป็นอะไรที่คาดเกณฑ์ไม่ได้เลยนะดังนั้นเรื่องของการงานเรื่องของคู่ครองของคุณน่ะเดินผิดปกติในช่วงปลายเดือนนี้ แล้วก็จะผิดปกติไปประมาณ2เดือนแสดงว่า เราจะกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยเรื่องงานเราคิดว่ามัน1ไป2แน่นอน2ไป3แน่นอนเรื่องคู่ เดี๋ยวมันจะต้องโอเคแน่นอนทำแบบนี้ปกติได้ผล แบบนี้แน่นอนมันจะไม่แน่นอนอีกต่อไปนะคะเรื่องเงินนะคะเดินผิดปกติอีกก็แสดงว่าชัวร์เขาได้ชัวร์เขาสัญญาแล้วนะได้เลยไม่ได้ไอ้ที่ไม่คิดว่าจะได้โอ้ยขายไม่ได้หรอกไม่เคยได้ขายเลยไม่มีใครมาดูได้ อารมณ์มันจะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ ดันมาสัมพันธ์นะกับตัวเรานะคะก็มองว่าคนธนูในเดือนนี้นะจึง อะไรก็ตามนะเราต้องหารครึ่งไว้ทุกอย่างนะคะแล้วก็จะต้องแบบมีแผน2แผน3แบบสำรองไว้อะเอาอะไรก็ตามให้มันเป็น worst case ไว้ก่อนเราจะได้สบายใจ นะคะแล้วก็ อันไหนที่มันเขาเรียกว่า มัน ชะลอตัวอย่างงานมันชะลอตัวแล้วก็มองไว้เลยว่าอ๋อไม่เป็นไรมัน2เดือนเอง เดี๋ยวพอเดือน ตุลานะเดี๋ยวมันจะเข้ามาสู่จุดกัมมะเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดแสดงว่าดีช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงแบบการวางแผนไว้สิอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่คิดมากนะเพราะมันมีเกณฑ์ว่าคุณจะคิดมากอยู่แล้วดาวพุธเป็นพินทุบาทอีก2เดือนคุณมีเกณฑ์คิดมากคิดหนักเลยนะคะถ้ารู้อยู่แล้วเราว่าเราจะคิดมากคิดหนักคิดไปเลยคิดให้มันแบบเขาเรียกว่าวางแผนไปเลยนะเพื่อสิ่งที่ดีในอีก2เดือนข้างหน้า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนธนูค่ะ ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์ร่วมบุญสร้างพระมหาจักรพรรดิ10 เมตรองค์ปฐมฤกษ์ณสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโยสาขาแพร่ในดำริของหลวงตามาพระอาจารย์วรงคตนะคะร่วมบุญเหล็กเส้นและคิวปูนนะคะสามารถร่วมบุญโดยตรงกับทางสถานธรรมได้เลยตามบัญชีที่ขึ้นหน้าจอ บัญชีพระกิรติธนาคารกรุงไทยนะคะการร่วมบุญเหล็กเส้นแล้วก็คิวปูนเนี่ยจะช่วยค่ะเสริมกำลังของดาวเสาร์ที่เดินโคจรผิดปกติอยู่ณเวลานี้ค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 15 16 และ 22-23 กรกฎาคมนี้นะคะ หากท่านใดสนใจร่วมปัจจัยออกโรงทานและถวายเหรียญโปรยทานกับชีต้านี่ของชีต้านะคะสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีออมสินของชีต้าค่ะอันนี้จะเป็นคนละส่วนกับทางวัดนะคะการออกโรงทานและก็เหรียญโปรยทานเนี่ยค่ะเป็นการเสริมนะคะดาวพุธและดาวศุกร์ที่เดินโคจรผิดปกติณเวลานี้ค่ะสำหรับที่ผู้ที่ร่วมบุญโรงทานแล้วนะคะรบกวนส่งสลิปนะคะมาที่ไลน์ของชีต้าด้วยนะคะเพราะว่าจะเขียนแผ่นทองนะดวงชะตาเนี่ยเพื่อนำบรรจุในองค์พระจักรพรรดิให้ด้วยค่ะขออนุโมทนาสาธุค่ะ